ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอน แต่ก็แจ้งเกิดได้ ส่อง ห้า คนดังที่ไม่ใช่คนไทย สร้างชื่อเสียงจนกลายเป็นที่รู้จัก มีแฟนคลับคอยสนับสนุน ติดตามผลงานอย่างไม่ขาดสาย ไปทำความรู้จักกับพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ ห้า คิวเทโอป้า หนุ่มเกาหลีหัวใจไทยแท้ เจ้าของ channel คิวเทโอป้า มียอดผู้ติดตามเกือบ แปด ล้านคนครับ โดยเขาเป็นลูกชายของบาทหลวงชาวเกาหลีใต้ที่เดินทางมาทำงานในประเทศไทย ทำให้คิวเทนั้นเติบโตและคุ้นชินกับวัฒนธรรมแบบไทยๆ อีกทั้งยังใช้ภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วครับ จึงไม่แปลกที่คอนเทนต์ต่างๆของเขาจะถูกใจคนไทยจนได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม
안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปะ
อันดับที่ สี่ บรูน่า ซิลวา สาวบราซิลแท้แต่รักเมืองไทยมาก ไม่ใช่แค่พูดภาษาไทยได้นะครับ เธอยังมีความเป็นไทยในตัวสูงลิ่ว โดยเธอได้บอกเล่าเสน่ห์ของเมืองไทยผ่านไลฟ์สไตล์ของตัวเอง บน channel YouTube ที่มีผู้ติดตามกว่า หกแสน คน ซึ่งชีวิตของเธอนั้นค่อนข้างน่าสนใจครับ นอกจากหน้าตาจะสะสวย ไอเดียของเธอยังยอดเยี่ยม คิดค้นการทำกาแฟที่มีรสชาติผสมผสานระหว่างไทยกับบราซิล เจ๋งมากเลยแหละครับ
ใช้กาแฟ สิบหก กรัมนะคะ บดหยาบ แล้วก็ใช้น้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบแปด องศา แล้วก็เทน้ำจนครบประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็จบที่ สอง นาที
อันดับที่ สาม MY Mate Nate หรือว่านาธาน บาร์ลิง ยูทูบเบอร์สัญชาติอเมริกัน โด่งดังเป็นอย่างมากในประเทศไทยครับ ช่องของเขามียอด Follow กว่า สิบเอ็ด ล้านคน จากความเกรียนในการทำคอนเทนต์แกล้งคน และทดลองอะไรๆแปลกๆ จนกลายเป็นกระแสและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เขานั้นเป็นครีเอเตอร์ที่มีไอเดียสนุกๆ อยู่ตลอดเวลา ทำคลิปไม่ซ้ำ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ สร้างความเพลิดเพลินและเข้าถึงคนดูได้อย่างดีครับ
ผมเอาเพชรกับทองใส่ในตู้เซฟ และเอาไม้กับโซ่มาล็อกให้แน่นนะครับ วันนี้เราถูกขังในตู้น้ำมรณะ ทางเดียวที่จะรอดคือเพื่อนที่อยู่ข้างนอก
อันดับที่ สอง อ้ายสติ๊ก เน็ตไอดอลบ้านนา เขยอีสานแดนไทย หนุ่มฝรั่งเศสตาน้ำข้าว ตกหลุมรักสาวชาวไทย และวิถีชีวิตเรียบง่ายสไตล์ชาวสวน ทำให้เขานั้นยอมหอบกระเป๋า ย้ายจากเมืองน้ำหอม มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ ติดดิน ทำไร่ไถนา แต่ด้วยความหล่อเหลากระชากใจ ก็เปล่งแสงออร่าสถานทุ่งครับ ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของโลกโซเชียล มี เอฟ ซี คอยติดตามเป็นจำนวนมากอันดับที่ หนึ่ง เจ้าชายฟาอิก เจฟฟรีย์ โบเกีย เจ้าชายบรูไน ผู้หลงรักในกีฬาและความเป็นไทย จนตัดสินใจย้ายเข้ามาค้าแข้งอยู่ในทีมชลบุรี เอฟ ซี ครับ โดยเจ้าชายได้รับการขนานนามว่าเป็นนักเตะที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ใช้ชีวิตสมถะเรียบง่าย ประหนึ่งสามัญชนทั่วไป งานนี้ก็ทำเอาสาวไทยแห่กันไปเป็นแฟนบอลเชียร์ทีมฉลามชลกันอย่างเนืองแน่น ต่อแถวเรียงคิว สมัครเป็นแฟนคลับเจ้าชายกันตรึมเลยแหละครับ